มากันต่อที่เรื่องของงานกาชาดในงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยค่ะ ซึ่งทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเลยนะคะ ก็ได้ร่วมออกร้านมัจฉากาชาดค่ะ ในงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยนะคะ ประจำปี 2566 ค่ะ ระหว่างวันที่ 1-9 กุมภาพันธ์ 2566
ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะได้ร่วมลุ้นโชคกับงานร้านมัจฉากาชาดค่ะเพื่อที่จะจัดรายได้เป็นกองทุนในการช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเลยค่ะเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยต่างๆนะคะสาธารณภัยต่างๆการสังคมสงเคราะห์แก่ราษฎรที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนและก็ผู้ด้อยโอกาสค่ะตลอดจนกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศลต่างๆนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยค่ะท่านวราพรเสริมภักดีกุลค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดงานเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
อ๋อ ขอเล่าบรรยากาศนะคะงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย
ค่ะ
ประจำปี 2566 นะคะ
ค่ะ
เมื่อวานก็คือวันที่ 1 บรรยากาศการจัดงานก็คือตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกานะคะ
ค่ะ
นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง เจ้าพ่อกุดป่อง โดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเลย ผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเลย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ท่านนายกเหล่ากาชาดด้วย แล้วก็พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาด หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะคะ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลย ร่วมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดเลย บวงสรวงศาลหลักเมืองเจ้าพ่อกุดป่อง เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้ดำเนินการเป็นประจำทุกปีก่อนที่จะมีการเปิดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เวลา 8 นาฬิกาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็จะเป็นประธานพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะคะ แล้วหลังจากนั้นผู้ว่าราชการแล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดก็จะถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมรูปทรงม้ารัชกาลที่ 5 เพื่อถวายมาลัยแล้วก็ ถวายดอกกุหลาบถวายเครื่องเซ่นไหว้โปรยข้าวตอกดอกไม้โดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์ ซึ่งผู้เข้าร่วมพิธีก็จะมีการเซ่นไหว้โดยการปักธูปที่เครื่องบวงสรวง ถวายพากระหย่องสี่ทิศนะคะ สำหรับผู้ที่ร่วมพิธีต่างๆก็จะมีการอธิษฐานขอพร ในกิจกรรมบวงสรวงในวันนี้เป็นในเมื่อวานเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอเสร็จพิธีนะคะก็จะมีการรำ บวงสรวงโดย นำโดย นายกเหล่ากาชาดเนี่ยค่ะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาด ภริยาท่านหัวหน้าส่วนราชการภริยาท่านนายอำเภอข้าราชการพี่น้องประชาชนแต่งกายด้วยชุดสีชมพูร่วมรำบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 อย่างอ่อนช้อยสวยงามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีจุดไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะสำหรับกิจกรรมของเมื่อวานนี้อะค่ะ
อ๋อกิจกรรมนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีพิธี เปิดร้านมัจฉากาชาดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทเลยประจำปี 2566 พร้อมมอบรางวัลใหญ่และส่งความสุขให้กับพี่น้องประชาชนร่วมทำบุญลุ้นโชคนะคะ
ค่ะ
ก็ทางร้านมัจฉากาชาดเราจะมีเปิดร้านตอน ช่วงเวลา 15:30 น.โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยจะเป็นประธานพิธีเปิดร้านมัจฉานะคะ แล้วก็ การจัดกิจกรรมออกร้านมัจฉาได้รับความร่วมมือร่วมแรงจากทุกภาคส่วนนะคะรวมถึงการบริจาคสิ่งของต่างๆเพื่อนำมาเป็นรางวัลในการออกร้านมัจฉากาชาด ซึ่งการจัดงานรายได้ทั้งหมดจะเป็นที่ได้เป็นกองทุนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆการสังคมสงเคราะห์แก่ราษฎรที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนและผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศลต่างๆของเหล่ากาชาดจังหวัดเลย
ค่ะ
การจัดกิจกรรมออกร้านมัจฉากาชาดในปีนี้มีของรางวัลมากมาย อาทิเช่น รถจักรยานยนต์เครื่องซักผ้าตู้เย็นทีวีรถจักรยานแล้วก็พัดลม แล้วก็มีพวกกระติกน้ำเตาปิ้งย่างกระทะไฟฟ้า หม้ออบลมควัน แล้วก็ ในครั้งนี้รายได้ทั้งหมดเราก็จะเอาไปช่วยผู้ประสบภัยที่เดือดร้อนและผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศลต่างๆของเหล่ากาชาดจังหวัดเลย
ค่ะ
เป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนชาวจังหวัดเลยนะคะ
คราวนี้ค่ะ ค่ะในการออกร้านมัจฉากาชาดค่ะอยากให้ท่านพูดเล่าถึงที่มาว่าแล้วก็วัตถุประสงค์ของการออกร้านในครั้งนี้ค่ะคืออะไรคะ
อ๋อค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการออกร้านมัจฉากาชาดนะคะ 1เพื่อเป็นการจัดหารายได้ ไว้ใช้ในการดำเนินตามภารกิจของเหล่ากาชาดในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆเช่นอาจจะเป็นมีไฟไหม้น้ำท่วมภัยหนาวนะคะ แล้วก็เพื่อช่วยในการสังคมสงเคราะห์แก่ราษฎรผู้กลุ่มเปราะบางที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน ผู้ป่วย ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ตลอดจนกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศลต่างๆของเหล่ากาชาดจังหวัดเลยเช่น โครงการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้พิการและผู้สูงอายุ หรือในกรณีที่ ชาวบ้านที่เป็นคนดีของสังคมมีจิตสาธารณะ
ค่ะ
ให้มีบ้านพักอาศัยที่ปลอดภัยแน่นหนามั่นคงถาวรค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆของเหล่ากาชาดที่ได้มีการจัดขึ้นค่ะคราวนี้ค่ะของรางวัลที่นำมาเป็นของรางวัลให้กับประชาชนนะคะเราได้รับการสนับสนุนมาจากหน่วยงานไหนบ้างคะ
อา
อ๋อ เราจะมีเหมือนว่าขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะโดยเฉพาะจังหวัดเลยจะมี 14 อำเภอนะคะ
ค่ะ
เราจะขอความร่วมมือเพื่อที่ ให้แต่ละอำเภอมารวมน้ำใจคือเราจัดขึ้นวันที่ 10 มกราค่ะแต่ละภาคแต่ละอำเภอก็จะนำเช่น
โอ้ค่ะ
มาร่วมเช่นอาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรืออาจจะเป็น เงินสนับสนุนที่ผ่านมาก็จะเป็น จากมีบางส่วนบาง ส่วนราชการก็อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลมทีวีตู้เย็นหรือรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บางส่วนบางอำเภอก็จะเป็นมอบเงินสดนะคะ เพื่อให้มาช่วยจัดงานกาชาดอะค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงรางวัลในงานรางวัลไหนใหญ่สุดคะท่าน
อ๋อ
อ๋อรางวัลในงานใช่ไหมงานมัจฉารางวัลใหญ่สุดก็เป็น
ค่ะ
รถจักรยานยนต์นะคะ
อ๋อ
เราค
อ๋อื
องานเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึง9กุมภาพันธ์ 2566
ค่ะ
ค่ะ
คือ เราจะออก รางวัลใหญ่ทุกวันก็คือรถมอเตอร์ไซค์นะคะวันละ1คันค่ะ
อ๋อ
เมื่อวานเป็นยังไงคะบรรยากาศการออ
อ๋อ
อ๋อเมื่อวานบรรยากาศนะคะก็หลังจากเปิดงานขอเล่าพิธีเปิดงานก่อนได้ไหมคะ
กร้าน
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการเปิดงานนะคะก็เริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายทวีเสริมภักดีกุล เป็นประธานกล่าวเปิดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยลือประจำปี 2566 อย่างยิ่งใหญ่อลังการโชว์ขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมจาก
ค่ะ
14 อำเภอ พร้อมย้อนยุคนั่งสามล้อถีบเปิดงานสร้างบรรยากาศสีสันในงานอย่างสนุกสนานโดยมีท่านผู้ว่าราชการหัวหน้าศาลแล้วก็ท่าน ตัวแทนของผู้แทนมณฑลทหารบกที่ 28 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดเลยอัยการจังหวัดเลย แล้วก็ทุกภาคส่วนนะคะ มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกล่าวว่าการจัดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทเลย มีการพัฒนาให้มีความน่าสนใจ และก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเลยมากยิ่งขึ้นไปทุกปี โดยการจัดงานครั้งนี้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จะได้ชมการออกร้านของส่วนราชการ และหน่วยงานเอกชนที่มีชีวิตและแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดเลย การแสดงแฟชั่นโชว์ เมืองแห่งผ้าฝ้าย การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นไทยเลย การประกวดเพลงรณรงค์โครงการจังหวัดสะอาด การแก้ไขปัญหายาเสพติดผ่านโครงการ To be number one การประกวดธิดาดอกฝ้ายบาน การประกวดแม่สาวโลกสวย
ค่ะ
การแสดงทางวัฒนธรรม การแข่งกีฬา และเพลิดเพลินกับมหรสพที่น่าสนใจอีกมากมายในงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ นอกจาก ทุกท่านที่มาเที่ยวชมงานและเลือกซื้อสินค้ามากมายแล้ว ยังจะได้ร่วมทำบุญทำกุศลกับร้านมัจฉากาชาดจังหวัดเลย ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ได้กุศลอีกด้วยอะค่ะ
ค่ะท้ายนี้ค่ะท่านอยากให้ท่านเชิญชวนพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลยหรือว่าพื้นที่ประชาชนนอกพื้นที่จังหวัดเลยให้มาเที่ยวงานดอกฝ้ายบานค่ะ
ค่ะ ก็ สำหรับ งานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยนะคะประจำปี 2566 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 เมื่อวานนี้ผ่านมา 1 วันแล้วนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ชาวจังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวชมร้านมัจฉากาชาดนะคะ พร้อมทำบุญและก็มีการรับลุ้นโชคมากมาย นอกจากนี้เรายัง ขอเชิญชวนมาจับ สลากมัจฉากาชาดบัตรละ 20 บาทนะคะ แต่เรามีรางวัลใหญ่เช่นรถจักรยานยนต์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ออกวันละ 1 คัน เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ลุ้นรับโชค แล้วก็รางวัลอื่นอีกมากมายนะคะ ที่สำคัญและวันที่ 9 นะคะ เรามีการ หมุนสลากกาชาดลุ้นรับโชครถกระบะ ราคา 50 บาทนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็อยากเชิญชวนนะคะ แล้วนอกจากที่เราจะมีร้านมัจฉา มีการ จับหมุนสลากกาชาดนะคะ ในบริเวณงานหน้า สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย เราจะมีการออกร้านของ 14 อำเภอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในรูปแบบของ เป็นเชิงศิลปะวัฒนธรรม อยากให้ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
มาชมงานแล้วก็ เชิญชมชิมแชะได้เลยนะคะ ในบรรยากาศเราจะเหมือนจำลองของดีแต่ละอำเภอ เช่นอำเภอภูเรือ เป็นดอกเป็นเมืองที่ไม้ดอกเมืองหนาว เราก็จะเอาจำลองเช่นดอกไม้ต้นคริสต์มาสหรือต้นดอกไม้สวยๆ มาจำลองทำเป็นออกร้านของอำเภอภูเรือนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ แล้วก็มีขายของ มีพวกแมคคาเดเมียนะคะของดีของแต่ละอำเภอเราจะมาจัดออกร้านประจำร้านแล้วก็ อาหารท้องถิ่นของแต่ละที่ที่เป็น แล้วก็มีผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดเลยนะคะ อยากเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเลยแล้วก็พี่น้อง ชาวจังหวัดที่ใกล้เคียงนะคะมาชมนะคะ
ค่ะ
เชิญชมบรรยากาศการจัดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทเลย ตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ 2000 ถึงวันที่9กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ
ค่ะ
ค่ะถือว่าน่าสนใจทุกๆกิจกรรมเลยใครที่อยู่บริเวณนั้นก็สามารถไปกันได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยค่ะท่านวราพรเสริมภักดีกุลค่ะที่มาพูดคุยให้รายละเอียดกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณท่านค่ะ
ค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครที่ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มงานแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็สามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะที่จังหวัดเลยที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย
อ่า ค่ะ ใช่สำหรับใครที่ไปเที่ยวจังหวัดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภูลมโลหรือว่าภูกระดึงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ไหวสามารถไปที่ศาลากลางได้เขาบอกว่ามีโมเดลให้ดูด้วย
ค่ะ อ๋อน่าสนใจ
ไปที่เดียวครบจบที่ศาลากลางเลย
ค่ะ
1-9 กุมภาพันธ์นะคะที่ศาลากลางจังหวัดเลยค่ะ